รีวิว 24 ชั่วโมงวันนี้นะครับดินพามาอยู่ที่สวนน้ำเดอะมอลล์บางแค และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ที่ดินได้มารีวิวสถานที่นะครับ เราจะมาดูกันว่าในรอบ 16 ปีที่ดินไม่ได้มาเนี่ยที่สวนน้ำนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงที่ดินอยู่เนี่ยเป็นสระวนนะ สระวน ห้ามเอามือปิดท่อดูดน้ำ คิดว่าข้างหน้านี้แหละที่เปลี่ยนไปลองมองไปนะ ว้าว เนี่ย ว้าว มันซุ้มมันเป็นซุ้ม เหมือนถูกโจมตี เป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มแล้วก็มีน้ำฉีดออกมา โหมันดีนะ อันนี้แหละเป็นจุดที่ ตอนนู้นไม่มีนะครับส่วนภูเขานี่ก็มีอยู่แล้วสไลเดอร์ก็ยังมีอยู่เลยนะ ว้าวเขาบอกให้ถอดเสื้อนะครับ ไม่งั้นตะกี้ดิ้นใส่เสื้อแล้วมันไม่ลื่นอ่ะ นั่งก็ได้ นั่งแล้วจะไปเรื่อยๆนะ โอเคนะสไลเดอร์นะครับ จะไปโผล่ที่ไหนเขาบอกจะไปลงสระเรือ ตะกี้ดินไม่ถอดเสื้อนี่คือมันไม่ไปเลยนะ ถ้านั่งเราก็ไม่ค่อยไปเหมือนกัน เนี่ยต้องถอดเสื้อมาว้าว โผล่แล้ว สรุปคือนอนดีที่สุด ลื่นมากเลย ลงมา ว้าวโอเค รอบที่สองนี้ ไวกว่าเดิมแต่ดิน เพราะบางทีไวมากโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ย สุดยอด นั่งมันก็ถ้านั่งมันก็ไปแต่มันไปช้า น้ำไม่ค่อยมี โอ้ โอ้ ว้าว เอ้ย โอ้ เมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นทางขึ้นนะด้านหลังของดินอะที่มันมีถังเทน้ำลงมา ตอนนี้พอมันมีถังแล้วก็ ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ทางเดียว โอ้เห็นไหม มาเป็นคลื่น ก็สรุปแล้วเฉพาะตรงสระวนเนี่ยมันจะมี ซุ้มน้ำ มีถังน้ำที่เทแล้วให้น้ำมันเป็นคลื่นแบบนี้นะครับ ที่เปลี่ยนไป นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมอยู่ เนี่ยกลับมาจุดเดิมแล้วนะครับ ตรง น้ำตกอันนี้ เนี่ยวนครบรอบแล้ว น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่ง ดินสูง174ก็เดินได้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับผม สระเด็กก็มีน้ำเทเหมือนกันนะครับ เทแล้ว
ตอนนี้ดินก็อาบน้ำแล้วกลับมาแล้วนะครับ จริงๆที่สวนน้ำเดอะมอลล์บางแคเนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Fantasia Lagoon นะครับ ซึ่งก็เป็นสวนน้ำที่มีความกว้างใหญ่มากๆครับ ดูจากแผนที่แล้วนะครับ ก็มีหลายสระหลายขนาดเหมาะกับทุกวัยจริงๆครับ ค่าเข้าเนี่ยผู้ใหญ่คิด 220 บาท ส่วนเด็ก 130 บาท ถ้าเด็กสูงเกิน 130 เซนติเมตรคิดราคาผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเด็กสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรเข้าฟรีครับ แต่เขาก็จะมีส่วนลดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่า มีบัตร M Card เนี่ยเขาก็จะมีส่วนลดอีก แต่ว่าเขาก็จะมีโควต้า อันนี้ก็ต้องไปสอบถามรายละเอียดดูนะครับ แต่ว่าถ้าใช้บัตร ATM ของธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาก็มีส่วนลดให้ประมาณ 20% มั้งครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ดินจ่ายไปเนี่ยดินใช้บัตร ATM ของธนาคารกรุงเทพก็ลดเหลือ 175 บาท ส่วนอัตราค่าบริการอื่นๆนะครับ ถ้าต้องการจะเช่าเขาก็มีให้เช่าหลายอย่างเลยนะครับ แต่สำหรับดินเนี่ย มีชุดมีอะไรครบแล้วนะครับ มีอย่างเดียวที่จะต้องเช่าก็คือกุญแจล็อกเกอร์ครับ ก็เป็นแม่กุญแจกับลูกกุญแจนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเหมือนให้ใช้เฉพาะของสวนน้ำเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเตรียมไปเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้นะครับ ซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็อยู่ที่ 20 บาทครับ แต่เราต้องจ่ายค่ามัดจำด้วย 50 บาท ก็รวมเป็น 70 บาท ล็อกเกอร์เขาเนี่ยก็ดีมากครับ ส่วนบรรยากาศในห้องน้ำเขาก็ทำใหม่นะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ตอนที่เราจะกลับเนี่ยเราก็เอาแม่กุญแจกับลูกกุญแจพร้อมกับบัตรมัดจำไปคืนนะครับ ก็จะได้เงินคืนมา 50 บาท สำหรับที่สวนน้ำเดอะมอลล์บางแคเนี่ยก็จะเปิดปิดคือวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย 10 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่ม ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ก็จะเปิด 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะครับ จริงๆแล้วที่สวนน้ำเนี่ยก็มีกิจกรรมอะไรเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ Facebook ของเขาหรือว่าจะโทรศัพท์ไปสอบถามที่เดอะมอลล์บางแคก่อนก็ได้นะครับ นี่เป็นภาพรวมจากการที่ดินเนี่ยไม่ได้ไปมา 10 กว่าปีแล้วก็ไปเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ประมวลมาให้ชมกันยังไงลองไปใช้บริการดูนะครับ ถ้าเกิดอยากจะไปเล่นน้ำที่สวนน้ำที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ ถ้าชอบคลิปที่ดินนำเสนอก็ฝากกดติดตามกดแชร์หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้รีวิว 24 ชั่วโมงหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ